กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม UmaMusumePretty Derby โดยคลิปนี้ครับจะเป็นคลิปสรุปแนวทางการปั้นม้าสาย End Closer ครับลงการแข่งขัน Champion Meeting ไลบ้าครับประจำเดือนธันวาคมนี้กันนะ ในรอบนี้ครับผมมีสาวม้าคนไหนบ้างที่เหมาะกับการเอามาวิ่งสนามนี้ รวมถึงในส่วนของ skill สำคัญสำคัญครับนะ ที่จะเป็นสำหรับสาย End Closer ครับมีอะไรบ้าง คลิปนี้ก็จะมาสรุปให้ฟังกันนะครับ ว่าแล้วก็มาเริ่มกันเลยครับ โดยอย่างแรกครับเราจะมาพูดถึงในส่วนของค่า stat กันก่อนนะ ในส่วนของ stat ครับผมขอ End Closer ก็จะมีดังนี้ครับ speed 1,200 ครับนะแน่นอน speed max แน่นอน stamina 1,100บวก heal ทอง2นะครับนะใครจะเอามากกว่า1,100ก็ได้ครับผมป้องกันม้าแดงยิงนะครับนะแล้วก็ต่อมาในส่วนของค่า power ครับแนะนำเกิน 1,000 จะเป็นอะไรที่ดีมากครับเพราะว่าถ้าเกิดต่ำกว่า 1,000 คุณอาจจะเร่งเครื่องช่วงท้ายอาจจะลำบากนะค่า gust ครับผมอยู่ที่ประมาณ 400 นะ อย่าพยายามต่ำกว่า 400 นะ เพราะจะส่งผลต่อการที่ต้องใช้ค่า stamina เยอะขึ้น ค่า VIT ครับผมนะจะอยู่ที่ประมาณ 400 บวกครับนะเราสามารถทำมากกว่า 400 บวกได้เท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับนะดังนั้นหากไล่ลำดับความสำคัญครับนะ stamina ขึ้นมาเป็นที่ 1 เลย speed รองมานะครับ power รองไปที่นี้ครับ VIT แล้วก็ตามด้วยในส่วนของค่า gust นะครับนะตามนี้เลยนะครับ ต่อมาก็คือในส่วนของสาวม้าสาย End Closer ครับที่น่าปั้นลงการแข่งขัน Champion Meeting มีดังนี้ครับ มีตัวของโกชิปครับผมกับไดริตาไทชิน2ม้านี่ค่อนข้างจะถือว่าน่าปั้นอย่างมาก ต่อมาครับผมก็คือสายเก่งครับผมก็จะมีตัวของมาโยโรท็อปกันนะครับผมแล้วก็มาโยท็อปกันชุดแต่งงาน แล้วก็ตามด้วยตัวของฮิชิอามาซอนนะครับนะและก็ถือว่าเล่นได้เลยก็คือตัวของซิบรีรูดอฟนะครับนะรูดอฟนี่ค่อนข้างจะมี skill ที่เหมาะมากครับผมในสนามนี้นะเพียงแต่ว่าเราต้องค่อยๆ ในเรื่องของการปั้น stat ของตัวรูดอฟขึ้นมาด้วย ก็จะประมาณนี้ มาต่อในส่วนของ Legacy ครับที่แนะนำกันบ้างนะครับนะซึ่ง Legacy ที่แนะนำก็จะมีตัวของซิมลี่รูดอฟครับนะแล้วก็โอคุนิแคปแล้วก็นาริตะไบอันนะครับนะโดย Legacy ทั้ง3นี้เนี่ยจะมีการออกชุด skill ครับผมช่วงท้ายเกมนะครับนะซึ่งถือว่าเป็นจุดที่สำคัญในการวิ่งเข้าเส้นชัยนะครับนะตามในส่วนของ skill ที่ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับนะก็คือตัวของแอกเดดิตอนนะครับผมแล้วก็เบเจโรแม็กวีนะครับในส่วนของ skill ถัดไปครับผมพอใช้ได้เนี่ยก็จะมีตัวของมารุสกี้นะครับผมเมจิโลไลอัตและก็สเปเชียลวีครับโดย 3 ตัวนี้เนี่ยจะไม่ใช้ในส่วนของการวิ่งเข้าเส้นชัยนะแต่เป็นการชิงจังหวะนะครับนะช่วงท้ายนะครับนะก็ประมาณว่าก่อนเข้าเส้นชัยครับผมช่วง final corner นะครับนะเราก็จะเล่น speed ช่วงนั้น เพื่อทำการชิงตำแหน่งขึ้นมา แล้วก็ที่เหลือก็จะไปลุ้นในส่วนของพวก skill ของตัวปิดท้ายช่วงอันบนนะครับในส่วนของถัดไปครับจะเป็นในส่วนของ skill heal นะครับก็จะมีตัวของกราฟบันเดอร์แฟนตาซีนะครับแล้วก็ตัวของ Special Week นะครับนะล่างซัมเมอร์นะถ้าเกิดใครที่ฮิวไม่ไหวจริงครับนะ stamina ไม่พอก็สามารถใช้ในส่วนของตัวฮิวเหล่านี้ครับผมนะเพื่อเอามาใช้ในการปั้นสาย End Closer ได้ครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของสกิลทั่วไปครับนะที่เราขอแนะนำนะครับนะไม่จำเป็นต้องใส่ทุกสกิลก็ได้ครับนะแต่สกิลไหนที่มีดาวติดนะครับนะก็ขอแนะนำเป็นพิเศษก็แล้วกัน โดยที่ผมจะติดดาวไว้ก็จะมีทั้งหมด 4 สกิลด้วยกันครับนะก็คือDribble นะครับผมหรือก็คือ No Stop Me นะครับนะเป็นสกิลที่ทำงานช่วงท้ายเกมครับเมื่อเราติดบล็อกขึ้นมา เราสามารถที่จะเล่น speed ช่วงท้าย แล้วก็วิ่งเข้าเส้นชัยได้ ซึ่งถือว่าเป็นสกิลที่ดีมากเลยครับนะแล้วก็สกิลสนามครับผมก็คือ Long Corner กับ Long Straight Away ครับด้วยค่า cost ที่ถูกนะครับผมแล้วก็เอฟเฟกผลที่แรงนะครับนะก็เลยทำให้2สกิลนี้เป็นสกิลพื้นฐานครับผมที่ควรจะต้องใส่กับมาทุกตัวเลยก็ได้ และก็ถัดไปครับผมก็คือ Highlander ครับเนื่องจากว่ารอบนี้ครับผมมันจะมีเนินตั้งแต่ช่วงต้นสนาม และก็ก่อนเข้าเส้นชัยครับทำให้ในส่วนของการมีสกิล Highlander ครับผมจะช่วยให้เราเร่ง speed ครับผมนะได้ดีมากเลยนะดังนั้นสกิลที่ติดดาวครับเป็นสกิลที่เป็นไปได้ก็ควรจะใส่นะ แต่ไม่ใช่ว่าสกิลอื่นไม่ควรมองข้ามนะครับนะพวก is on หรือ processor นะครับนะพวกนี้ก็เป็นสกิลที่เร่ง speed ได้ดีนะครับนะดังนั้นถ้าเกิดใครมีแต้มสกิลเหลือครับผมก็อย่าลืมโฟกัสสกิลเหล่านี้ไว้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของสกิลเฉพาะทางของสาย Encloser นะครับ มีสกิลอะไรบ้างปะดูกัน ในส่วนของสกิลที่สำคัญของสาย Encloser ครับ ก็จะมีส่วนของ Straight Away Spurt นะครับนะ Enclosing Shadow ครับ ในส่วนของสกิล Straight Away เนี่ย ก็จะมีสามารถที่มีสกิลนี้อยู่ 2 ตัวก็คือตัวของนาตาไทชิน แล้วก็มายโนะท็อปกันนะครับ ถ้าเกิดต้องการหาใน support card ก็จะมีใน support card ของตัวโกชิปแล้วก็ฮิชิบาซอนแอคาชานและก็สวิตโทโชนะครับนะก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะลำบาก โดยเฉพาะ Enclosing Shadow ครับนะปัจจุบันนี้ก็มีอยู่แค่ตัวของไนตะชัยชินเท่านั้นด้วยนะแล้วก็สกิลทั่วไปครับผมก็จะเป็นในส่วน Encloser Corner Encloser Straight Away แล้วก็อุมาสแตนเพียงเท่านี้นะ มาต่อกันในส่วนของแนวทางการจัด deck กันบ้างนะครับนะโดยแนะนำทั้งหมด 4 สูตรด้วยกันครับนะก็จะมี Speed 4 Stamina 2นะครับ Speed 4 Stamina 1 Power 1 Speed 3 Stamina 1 Power 2 แล้วก็ Speed 3 Stamina 2 Power 1 ครับ เราจะใช้สูตรไหนนั้นให้ดูในส่วนของ Legacy ของเราครับผมนะหรือก็คือตัวสืบทอดของเราครับที่จะเอามาใช้นะครับนะว่า Legacy ของเราเนี่ยหนักไปทางสายไหนนะ ถ้าเกิดสูตรที่1ครับผมนะใครมี Legacy ครับผมนะตัวสืบทอดเป็นสาย power แบบเน้นๆนะครับนะก็สามารถใช้สูตรที่ 1 ได้นะครับนะส่วนสูตรที่2นะครับผมนะก็เหมาะสำหรับคนที่มี Legacy ครับผมที่หนักไปทางสาย Stamina กับ Power นะครับนะเพิ่มขึ้นมา ส่วนสูตรที่ 3 กับสูตรที่ 4 ครับอันนี้ก็ดูในส่วนของการสำหรับสายสมดุลนะครับนะสำหรับใครที่ Legacy ครับผมก็จะกระจายกันไปนะครับนะสูตรที่ 3 กับสูตรที่4นี่น่าจะช่วยได้ดีมากนะครับในส่วนของการตั้ง stack ทั่วไปครับนะสูตรที่3เนี่ยค่อนข้างจะเป็นที่นิยม เพราะว่าจะได้ทั้งค่า speed ครับผมแล้วก็ค่า power นะครับผมที่เพิ่มขึ้นมา แต่ขณะเดียวกันครับผมนะก็ต้องมาแบกรับความเสี่ยงครับผมในส่วนของ stack ที่เราอาจจะปั้นยากบางส่วนนะบางคนอาจจะปั้น speed ขึ้นยาก บางคนอาจจะปั้นในส่วนของค่า stamina ขึ้นยากครับผมนะก็ลองดูตามความเหมาะสมนะ ลองเลือกสูตรที่เหมาะสมกับ ID ของเรามากที่สุดนะ ของผมโกชิปเนี่ยจะเป็นในส่วนของ สูตรนี้ครับของผมเป็น speed 3นะครับผมนะแล้วก็ stamina 1ผู้ช่วย 1 แล้วก็ power 1ครับอ้อผมลืมบอกไปครับนะก็คือในส่วนของการ์ดผู้ช่วยเนี่ยก็คือการ์ดคูริโกะเนี่ยเราสามารถใช้แทนส่วนของการ์ดสาย stamina ได้นะครับดังนั้นเนี่ยของผมเนี่ยก็คือจะเป็นสูตรที่ 3 นะเพียงแต่ว่าตัวสืบของผมเนี่ยก็จะหนักไปทางสาย power กึ่งกึ่ง stamina นะครับนะเนี่ยมันจะเป็น power กึ่งกึ่ง stamina นะครับนะส่วนตัวรูดอฟตัวนี้ครับผมนะก็จะเน้นในเรื่องของการเป็นในส่วนของ power กับ stamina เช่นเดียวกันนะก็เลยใช้สูตรนี้ครับผมนะก็จะเป็นคล้ายๆกับกระจายกันไปนะเพียงแต่ว่าการความยากในเรื่องของการปั้นครับผมก็คือโกชิปเนี่ยเขามีโบนัสเป็น speed 0ครับนะมันเลยส่งผลทำให้การดันค่า speed ของผมมันค่อนข้างกระถือยุ่งยาก การใส่ speed 3นี่ก็ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ต้องลุ้นในเรื่องของการออกลุงให้ดีระดับหนึ่งเลย และก็ที่เหลือก็พยายามหาตัวสืบทอดครับผมเป็นในส่วนของตัวสนาม S จะช่วยให้เราสามารถปั้น stat ออกมาได้ดีขึ้นอย่างมากเลยนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของไกด์แนวทางครับผมนะสำหรับใครที่สนใจอยากจะลองปั้นโกชิปดูนะครับอีกอันนึงครับผมก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะอันนี้จะเป็นสูตรในสูตรของ speed 3 stamina 2นะครับผมแล้วก็ผู้ช่วย1ครับอันนี้ก็จะได้ส่วนของค่า stamina ที่เยอะขึ้นนะครับนะแล้วก็จะได้ในส่วนของ speed ครับผมนะอันนี้ก็อย่างที่เห็นครับเกือบจะถึง 1,000 แล้วแต่ความรู้มันไม่พอครับก็เลยต้องปั้นใหม่ขึ้นมานะ โอเคครับงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะ มาดูกันนะครับ
5番人気6 番
ก็ stat ก็จะประมาณนี้นะครับ
ゴールドシップ。ライバルたちは
มาดูซิโกชิปของเราจะวิ่ง stat ประมาณไหนกันบ้างนะ
晴れ渡る空の下行われる京都レース場。
มาดูกันนะครับ
今スタートが切られました。
ออกตัวได้สวยครับ
各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してますね。
ระยะ 3,000 เมตรมี runaway ด้วยครับนะแตก
好レースが続きそうです。サイレンス鈴鹿とマルゼンスキー、
<laughs> แต่มันก็ไม่ใช่ผิดนะเพราะว่าเขาอาจจะลองสูตรในเรื่องของการ
この2 人が競り合っているのを期待通りの結果にさせるか。1 番人気スペシャルウィーク、サイレンス鈴鹿快調に構えて向かう。
ใช้ skill นะครับผมนะเกี่ยวกับ No Stop Me ครับผมขอใส่ Forerunner ก็ได้ครับนะก็เดี๋ยวดูกันต่อไปกันแล้วกัน
さあ鼻に立ったのはサイレンス鈴鹿。
ก็อย่างที่เห็นครับผมเราจะเห็นซูสกาครับผมพุ่งมาอย่างเต็มที่นะครับนะส่วนข้างหลังนี่
このままリードすることができるか。先頭から少し離れた2 番手はマルゼンスキー、さらにメジロマックイーン、第 4 コーナーを進んで直線へ向かう。
โกชิปครับผมก็ skill โกโฮครับผมทำงานตาม step เรียบร้อยแล้วครับ
先頭から後方まで隊列は縦長になっています。各自自分のペースを保っているようですね。サイレンス鈴鹿まだリードをキープしています。
ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆครับผมซูสกายังคงนำที่1 อยู่นะครับนะ
続きましたマルゼンスキー、メジロマックイーン3番手、4番手ゴールドシチー。1周目の直線、スタンドの大歓声に迎えられながらウマ娘たちが走り抜ける。
ตอนนี้ตาแมวโกชิปของตาแมวอยู่ตำแหน่งที่ 9 เลยนะครับนะก็อย่างที่เห็นครับนะเราค่อยๆเล่นขึ้นไปครับ
スペシャルウィークここにいます。2 馬身3馬身線、4番ゴールドシップ、内をついて7番ゴールドシップ、
โดย skill ของผมเนี่ยก็จะใช้งานประมาณช่วงกลางสนามเป็นต้นไปนะครับนะก็ค่อยๆวิ่งไปก่อนกันละกัน
外から行く3 番ゴールドシップ、1 馬身差6番ゴールドシップ、スペシャルウィーク上がっていきます。
ครับผมค่อยๆเร่งไปเรื่อยครับตอนนี้โกชิปของตาแมวครับผมยังคงอยู่ที่ 9นะค่อยๆเร่ง
順位を取り返していきます。先頭は変わらずサイレンス鈴鹿、続いて
speed ขึ้นไปเรื่อยครับ
マルゼンスキー、さらにメジロマックイーン、1 コーナーから2コーナーへ向かう。
ตำแหน่งอยู่วงในสุดนะครับผมค่อนข้างจะถือว่าเสี่ยงอยู่นะ
先頭は相変わらずサイレンス鈴鹿、5馬離れてマルゼンスキー、3 番手メジロマックイーン、スペシャルウィークの位置につけて
ตอนนี้สวิงกิ้งไมโซครับผมก็ทำงานขบวนเขา โอเคครับตอนนี้ตาแมวใช้อิสออนครับผมนะขึ้นมาจากที่
内の方から4番ゴールドシップ、
9ครับผมขึ้นมาเป็นที่ 7ครับนะเร่ง
少し後ろから6番ゴールドシップ、1馬身差。
speed ไปเรื่อยๆครับ เอาละครับผมนะ ulti ครับผมไปแล้วไปครับผมตอนนี้ก็เร่ง speed ไปเรื่อยๆนะครับนะโกชิปครับค่อยๆเร่ง speed ไปเรื่อยๆนะครับนะ
外に回って3 番ゴールドシップ、スペシャルウィーク、果たしてどうでしょうか。
馬場状態を確認しながら走っている感じですね。
ตอนนี้ซูซูกะก็ค่อยๆโดนไต่ไปเรื่อยๆครับ
1 周目の向こう上面に入って変わらず先頭を突き進みます。サイレンス鈴鹿先頭、サイレンス鈴鹿、レースは休みなく進んでい
ซูซูกะยังคงนำอยู่ที่1ครับผมแต่ว่าตัวของบารุเซนก็ค่อยๆจี้ตามไปเรื่อย
1 馬身差マルゼンスキー、3番手にメジロマックイーン、その後3、4 馬身開いて4 番ゴールドシップ、
แม็กควีก็จี้ไปทีนะครับนะตอนนี้เขาอยู่ในสุขเตอร์ที่ 7 แล้วครับนะ
残り 1000m を通過。
ตอนนี้เข้าสู่ระยะ 1,000 เมตรครับผมมาแล้วครับผม
そしてその内から行ったのはスペシャルウィーク、外から
เร่ง speed ช่วงท้ายครับผม No Stop Me อีกทีครับ
ゴールドシップ、その後ろから7 番ゴールドシップ、
เอาละครับผมตอนนี้โกชิปของตาแมวขึ้นมาจากที่ 3นะครับผมขึ้นอยู่ตำแหน่งที่ 3 แล้วและก็ตอนนี้เข้าสู่ตำแหน่งที่ 1อีกทีนึงครับ
6番ゴールドシップ、来るか。現在1 番手はマルゼンスキー。さあ先頭に立ちました6番ゴールドシップ、まもなく第4コーナー
ก็เรียบร้อยครับตอนนี้คือนำที่1เรียบร้อยนะครับนะ
さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。まだ1馬身以上の差があるぞ。
ยังถือว่ายังไปต่ออีกครับผมหลายคนตามโฟเซอร์ครับผมขอผมบีโฮเลเพลเลอร์มาแล้วครับนะ skill ของลูดอฟครับผมก็จะเข้าสู่ช่วงทางตรงท้ายแล้วก็เล่น
最後のコーナーでした6 番ゴールドシップ、差が
speed ขึ้นมา
ゴールドシップ、6番ゴールドシップ、
โอชิปยังคงนำที่1อยู่ครับผมแต่โกชิปข้างหลังเขาก็เล่นตามมาติดเช่นเดียวกัน
通過、先頭は6番ゴール
จะสามารถแทนตาแมวได้ไหมตาแมวเร่งดีแค่ไหนครับ
争いは7番ゴールドシップ、9 番ゴールドシップ、6番ゴールドシップ、1着でゴールイン。
ตาแมวเข้าที่ 1ไปเรียบร้อยครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับนะในส่วนของโกชิปของตาแมวนะครับ
記録を遺憾なくマッチレースを制した。勝ったのは6番ゴールドシップ、2着は7番ゴールドシップ。
ก็โอเคครับ โกชิปตาแมวครับผมก็จะประมาณนี้ครับนะก็อย่างที่เห็นครับนะก็จะมี is on นะครับผมนะกับ No Stop Me ครับผมเป็นตัวเร่งนะแต่ผมก็มีในส่วนของแกบิดนะครับนะซึ่งเป็น skill เร่ง speed ช่วงท้ายเช่นเดียวกันของสายเอโคเซอร์ครับนะแต่ skill ในส่วนของการเร่งครับผมนะของสายเอโคเซอร์ที่เราแนะนำก็มีอยู่ด้วยนะและแน่นอนครับผมว่าผมก็ใส่สวิตตีมนะครับผมเอามาเร่ง speed เช่นเดียวกันนะรวมๆก็จะมีประมาณนี้นะในส่วนของโกชิป โอเคครับผมสำหรับไลฟ์นี้คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ หากชอบก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ